สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนพบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของร้อยละและอัตราส่วนนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับร้อยละครั้งที่หนึ่งไปพบกันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตภาพภาพนี้นะคะส่วนที่ระบายสีเหลืองเขียนในรูปร้อยละได้อย่างไรมาดูกันเลยค่ะตอนนี้จากภาพภาพนี้แบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกันนะคะและก็ระบายสีเหลืองไปทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกันนะคะมาดูว่าจะเขียนสีเหลืองในรูปร้อยละได้อย่างไรค่ะวิธีการคิดก็คือเราจะแบ่งรูปนี้ให้เป็นหนึ่งร้อยส่วนที่เท่ากันแล้วพิจารณาส่วนที่ระบายสีนะคะแบ่งแล้วได้สีเหลืองเท่าไรคะ จะเห็นว่าจะได้ส่วนที่ระบายสี สี่สิบ ส่วนจาก หนึ่งร้อย ส่วนเท่าเท่ากันซึ่งจะกล่าวได้ว่าส่วนที่ระบายสีคิดเป็นร้อยละ สี่สิบ หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ร้อยละจะเทียบกับ หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปมาพิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วก็มาตอบคำถามนะคะชุมนุมคณิตคิดสนุกเปิดรับสมัครสมาชิกหนึ่งร้อยคนถ้ามีนักเรียนมาสมัครแปดสิบคนนักเรียนที่มาสมัครคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนสมาชิกที่เปิดรับค่ะ เอาละค่ะมาดูก่อน เปิดรับสมาชิกทั้งหมดหนึ่งร้อยคนและนักเรียนมาสมัครแปดสิบคนคิดเป็นร้อยละเท่าไรนะคะก็สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยดังนั้นจะคิดเป็นร้อยละก็คือร้อยละแปดสิบนั่นเองค่ะ มาดูอีกถ้าหากว่าเปลี่ยนนักเรียนที่มาสมัครจำนวนที่เปลี่ยนไปนะคะเป็นเจ็ดสิบห้าคนจะเขียนเป็นร้อยละได้เท่าใดนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะทั้งหมดเปิดรับสมัครหนึ่งร้อยคนมีนักเรียนมาสมัครเจ็ดสิบห้าคนเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยถ้ามีส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ทำให้อยู่ในรูปของร้อยละได้เลยค่ะตัวเศษก็คือร้อยละค่ะจะได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าค่ะ แล้วถ้านักเรียนมาสมัครเกินหนึ่งร้อยล่ะคะมาดูว่าเขียนเป็นร้อยละได้เท่าไหร่ค่ะ สมาชิกเปิดรับหนึ่งร้อยคนมาสมัครหนึ่งร้อยยี่สิบคนดังนั้นนักเรียนที่มาสมัครคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่คะ เศษส่วนที่เราเขียนได้ก็คือเศษหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยดังนั้นนักเรียนที่มาสมัครก็คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ มีดินสอ ยี่สิบห้า แท่ง เป็นดินสอสีแดง สิบสอง แท่ง ดินสอสีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าไรของดินสอทั้งหมด มาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ดินสอสีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าไรของดินสอทั้งหมดค่ะ ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะคะ ดินสอสีแดง คุณครูใช้สามเหลี่ยม เดี๋ยวมาดูกันว่าสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ ดินสอสีแดง สิบสอง แท่ง ต่อไปมาดูอีกอันหนึ่งก็คือดินสอทั้งหมด ทั้งหมดนี้ขอใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า แท่ง มาดูว่าสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเดี๋ยวจะเอาไปใช้อย่างไรนะคะ เอาละค่ะ เราจะแก้โจทย์ปัญหานี้โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ เริ่มจากดินสอ ยี่สิบห้า แท่ง เป็นดินสอสีแดง สิบสอง แท่ง การเขียนบัญญัติไตรยางศ์สิ่งที่โจทย์ถามจะต้องอยู่ทางด้านขวามือนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามอยู่ขวามือ มาดูต่อบรรทัดที่สองจะเทียบกับหนึ่งนะคะ นั่นคือถ้ามีดินสอหนึ่งแท่ง เป็นดินสอสีแดงเท่าใด อันนี้แหละค่ะ ก็คือเอา สิบสอง ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมไว้บน และก็ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมไว้ล่าง ก็คือเศษ สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เทียบกับที่โจทย์ถามก็คือร้อยละเท่าใดนะคะ ดินสอร้อยแท่งคิดเป็นดินสอสีแดงเท่าไหร่ ก็เอา หนึ่งร้อย คูณด้วยเศษ สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า ได้กี่แท่งคะ มาดูเลยค่ะ การคูณเศษส่วน ตัวบนคูณบน ตัวล่างคูณล่าง ตัดบนตัดล่าง ตัดบนตัดล่างนะคะ ในที่นี้ตัดได้ระหว่าง ยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย จากนั้นเอา สี่คูณสิบสอง ได้เท่ากับ สี่สิบแปด แท่งค่ะ นั่นก็คือดินสอสีแดงคิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด ของดินสอทั้งหมด คำตอบก็คือร้อยละ สี่สิบแปด ค่ะ มาดูการคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่คุณครูบอกว่าทำไมเราจะต้องใช้สามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยม เนื่องจากว่าเมื่อเอาสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมมาต่อกันจะได้เท่ากับบ้านหนึ่งหลังไปดูเลยค่ะ ดินสอสีแดงกับดินสอทั้งหมดนะคะ ดินสอสีแดงจะเป็นตัวหลังคาบ้านก็คือเลขสิบสอง ดินสอทั้งหมดจะเป็นตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านก็คือ ยี่สิบห้า หลังคาต้องอยู่บนตัวบ้านอยู่ล่าง เอามาวางนะคะ ก็คือเศษ สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า เห็นไหมคะ เหมือนบ้านเลย วิธีการเราก็จะทำ หนึ่งร้อย คูณบ้าน การหาร้อยละโดยใช้เทคนิคร้อยคูณบ้านนะคะ หนึ่งร้อย คูณด้วยเศษ สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย ไปตัด ยี่สิบห้า ได้เท่ากับ สี่ ค่ะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย จากนั้น สี่ คูณ สิบสอง ก็เท่ากับ สี่สิบแปด เห็นไหมล่ะคะ คิดเป็นร้อยละเท่าใด ก็ร้อยละ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ดินสอสีแดงคิดเป็นร้อยละสี่สิบแปดของดินสอทั้งหมด เทคนิคนี้เรียกว่าการหาร้อยละโดยใช้ร้อยคูณบ้านนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ พ่อค้ามีมะพร้าว สองพันห้าร้อย ผล ขายไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ผล พ่อค้าขายมะพร้าวไปร้อยละเท่าใดของมะพร้าวทั้งหมด มาดูตัวไหนเป็นหลังคา ตัวไหนเป็นตัวบ้าน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือขายมะพร้าวร้อยละเท่าใดนะคะ ตัวขายมะพร้าวก็คือตัวหลังคานะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวมะพร้าวทั้งหมดก็คือตัวบ้านค่ะบ้านเท่าไร สองพันห้าร้อย นะคะ ถ้าเราคิดลัดเราก็ หนึ่งร้อย คูณด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วน สองพันห้าร้อย ได้เลย แต่มาแสดงวิธีทำกันก่อนค่ะ บรรทัดที่หนึ่งก็เขียนอธิบายดังต่อไปนี้ค่ะ มะพร้าว สองพันห้าร้อย ผล ขายไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ผล ต่อไปมะพร้าว หนึ่ง ผล ขายไปเท่าไหร่ ก็เอาบ้านมาชนกันเลยค่ะ ก็คือเศษ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วน สองพันห้าร้อย ต่อไปร้อยละเท่าใดก็คือโจทย์ถามเลยค่ะ นั่นคือมะพร้าว หนึ่งร้อย ผล ขายไปเท่าไร เอาร้อยคูณบ้านค่ะ หนึ่งร้อย คูณด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วน สองพันห้าร้อย ตัดอะไรได้บ้างข้อนี้ บนตัดล่างนะคะ หนึ่งร้อย ตัด สองพันห้าร้อย เหลือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ไปหาร เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สามสิบ ผลค่ะ สามสิบ ผล เมื่อเทียบกับ หนึ่งร้อย ก็ตอบเป็นร้อยละได้เลยค่ะ นั่นก็คือพ่อค้าขายมะพร้าวไป คิดเป็นร้อยละ สามสิบ ของมะพร้าวทั้งหมด ดังนั้นข้อนี้ตอบ ร้อยละ สามสิบ ค่ะ มาฝึกสร้างบ้านกันเถอะค่ะ สวนแห่งหนึ่งปลูกไม้ดอกดังนี้ กุหลาบ สี่สิบแปด ต้น ดาวเรือง สามสิบสอง ต้น ชวนชม สี่สิบ ต้น และทานตะวัน ห้าสิบ ต้น มาดูคำถามที่หนึ่งค่ะ เพื่อฝึกสร้างบ้านก่อนที่จะไปคูณกับ หนึ่งร้อย นะคะ กุหลาบคิดเป็นร้อยละเท่าใดของไม้ดอกทั้งหมด เขียนในรูปบ้านได้อย่างไร หลังคาก็คือกุหลาบ กุหลาบเท่าไหร่คะ กุหลาบ สี่สิบแปด ค่ะ และตัวบ้านก็คือของไม้ดอกทั้งหมด ประกอบด้วยกุหลาบ สี่สิบแปด ดาวเรือง สามสิบสอง ชวนชม สี่สิบ และทานตะวัน ห้าสิบ รวมกันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นค่ะ มาดูบ้านหลังที่สองนะคะ ทานตะวันคิดเป็นร้อยละเท่าใดของไม้ดอกทั้งหมด หลังคาก็คือทานตะวัน ทานตะวันกี่ต้น ทานตะวันห้าสิบต้นค่ะ และทั้งหมดคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น มาดูอีกคำถามหนึ่งนะคะ ชวนชมคิดเป็นร้อยละเท่าใดของดาวเรือง ข้อนี้ของดาวเรืองไม่ใช่ของทั้งหมด มาดูว่าหลังคา หลังคาคืออะไร หลังคาก็คือชวนชม จำนวนต้นชวนชมก็คือสี่สิบต้นค่ะ ของดาวเรืองไม่ใช่ของทั้งหมดแล้วนะคะ มาดูว่าดาวเรืองกี่ต้น ดาวเรืองสามสิบสองต้นค่ะ นี่คือฝึกสร้างให้ออกมาเป็นบ้าน ขั้นตอนต่อไปก็นำไปคูณกับหนึ่งร้อยหรือเอาหนึ่งร้อยไปคูณกับบ้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปฝึก แก้โจทย์ปัญหาโดยใช้หนึ่งร้อยคูณบ้านกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างการใช้คณิตคิดลับโดยใช้หนึ่งร้อยคูณบ้านกันค่ะ ในสวนมีต้นมะพร้าวเจ็ดสิบห้าต้น ต้นมะม่วงสี่สิบห้าต้น และต้นเงาะสามสิบต้น มีคำถามอยู่สามคำถามด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งต้นมะพร้าวคิดเป็นร้อยละเท่าไรของผลไม้ในสวน สอง ต้นเงาะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไม้ผลในสวน และสามต้นมะม่วงคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นมะพร้าว มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะใช้เทคนิคร้อยคูณบ้านนะคะ เอาหลังคาคืออะไร หลังคาคือต้นมะพร้าว มะพร้าวเท่าไหร่คะ มาดูเลยค่ะ มะพร้าวเจ็ดสิบห้า แล้วตัวบ้านก็คือ ร้อยละเท่าไหร่ของไม้ผลในสวน ไม้ผลในสวนก็คือทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดนั้นก็คือเจ็ดสิบห้าบวกสี่สิบห้าบวกสามสิบได้เท่าไหร่ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ ขั้นตอนต่อไปง่ายแล้ว หนึ่งร้อย คูณด้วยบ้านนะคะ ร้อยคูณด้วยเศษเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัดอะไรได้ เจ็ดสิบห้า ตัดกับหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เจ็ดสิบห้า หนึ่ง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า คูณอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสองค่ะ ต่อไปเอาสองไปหารหนึ่งร้อยนะคะ ตัดบนตัดล่างได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับห้าสิบ แสดงว่าคำตอบข้อที่หนึ่ง ต้นมะพร้าวคิดเป็นร้อยละห้าสิบ เป็นครึ่งหนึ่งของไม้ผลในสวน เห็นไหมล่ะคะ เจ็ดสิบห้า เป็นครึ่งของหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ มาดูข้อที่สอง บ้านหลังที่สองของเรานะคะ ต้นเงาะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไม้ผลในสวน หลังคาก็คือต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะเท่าไหร่ สามสิบค่ะ มีเงาะสามสิบต้น แล้วทั้งหมดคิดไว้แล้วในข้อหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เอาหนึ่งร้อยคูณบ้านค่ะ ร้อยคูณด้วยเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ตัดเลย สามสิบตัดหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัดบนตัดล่างเหลือเท่าไหร่คะ สามสิบหนึ่ง สามสิบ สาม สิบ ห้า ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นนำห้าไปตัดกับหนึ่งร้อยนะคะ ห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อย ห้าคูณยี่สิบค่ะ คำตอบข้อสองเรียบร้อย ต้นเงาะคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไม้ผลในสวนค่ะ มาดูข้อที่สาม ง่ายใช่ไหมล่ะคะ มาดูบ้านหลังที่สามเลยค่ะ เออ บ้านหลังที่สามของเราก็คือต้นมะม่วงคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นมะพร้าว บ้านหลังนี้หลังคาคือต้นมะม่วง มะม่วงเท่าไหร่คะ มะม่วงสี่สิบห้าค่ะ แล้วตัวบ้านเป็นอะไร เป็นไม้ผลทั้งหมดหรือต้นมะพร้าว ไปดูที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นมะพร้าว ดังนั้นตัวบ้านก็ต้องเป็นต้นมะพร้าวนะคะ ไม่ใช่ไม้ผลทั้งหมด ดังนั้นตัวบ้านก็คือ เจ็ดสิบห้าค่ะ ในข้อสามต่างจากข้อหนึ่งและข้อสองแล้วนะคะ ต่อไปเอาร้อยคูณบ้าน หนึ่งร้อยคูณด้วยเศษสี่สิบห้าส่วนเจ็ดสิบห้าค่ะ ตัดบนตัดล่าง โดยใช้แม่อะไรคะ แม่สิบห้าค่ะ สิบห้า สาม สี่สิบห้า สิบห้า ห้า ได้เจ็ดสิบห้า ต่อไปนำห้าไปตัดกับหนึ่งร้อย ห้าตัดหนึ่งร้อยได้เท่ากับ ห้าหนึ่งห้า ห้ายี่สิบ ได้หนึ่งร้อย จากนั้นยี่สิบคูณสาม บนคูณบนนะคะ ยี่สิบคูณสาม เท่ากับ หกสิบ ดังนั้นข้อที่สามคำตอบคือต้นมะม่วงคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นมะพร้าวค่ะ นี่คือเทคนิคดีๆนะคะ การหาร้อยละโดยใช้ หนึ่งร้อย คูณบ้านค่ะ หลังจากเรียนเนื้อหาไปแล้วมาตรวจสอบความเข้าใจในการเรียนรู้ครั้งนี้กันค่ะ มีทั้งหมด สิบข้อด้วยกันนะคะ มาดูว่านักเรียนจะทำกันได้กี่ข้อนะคะ หยุดวิดีโอนี้ไว้นะคะ และทำให้เรียบร้อยเติมตัวเลขลงไปในกระดาษทด เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ มาดูเลยค่ะ ข้อสอบฉบับหนึ่งมีคะแนนเต็ม แปดสิบ คะแนน ต้นกล้าได้ หกสิบ คะแนน แก้วตาได้ สี่สิบสอง คะแนน คะแนนของแก้วตาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของคะแนนต้นกล้า บ้านก่อนนะคะ มาดูที่หลังคาบ้านคือเลขอะไรเอ่ย หลังคาบ้านก็คือ คะแนนของแก้วตาค่ะ สี่สิบสอง คะแนน และตัวบ้านก็คือคะแนนของต้นกล้าเท่าไหร่คะ ต้นกล้าคือ หกสิบ ค่ะ มาดูเราจะเขียนอธิบายวิธีคิดนะคะ เริ่มจากต้นกล้าได้กี่คะแนนคะ ต้นกล้า หกสิบ คะแนน แก้วตาได้กี่คะแนน แก้วตาได้ไป สี่สิบสอง คะแนนค่ะ บรรทัดที่สองจะเทียบกับหนึ่งนะคะสำหรับบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ต้นกล้า ถ้าต้นกล้าได้หนึ่งคะแนน แก้วตาจะได้กี่คะแนน แก้วตาก็จะได้เอาบ้านมาลงเขียนตรงนี้เลยค่ะ เศษ สี่สิบสอง ส่วน หกสิบ ค่ะ มาดูบรรทัดที่สามนะคะ เทียบว่าร้อยละเราก็ หรือว่าถ้าต้นกล้าได้ร้อยคะแนน แก้วตาจะได้กี่คะแนนนะคะ นั่นก็คือเอาหนึ่งร้อยคูณบ้านนะคะ ตรงนี้หนึ่งร้อยคูณด้วยเศษ สี่สิบสอง ส่วน หกสิบ ได้เท่าไหร่คะ เป็นคำตอบข้อที่เก้าก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบ คะแนน นั่นก็คือคะแนนแก้วตาคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบหรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนของต้นกล้านั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ สิบ ข้อแรก ถูกไปแล้วกี่ข้อ เดี๋ยวไปต่อกันอีก ห้า ข้อสำหรับคณิตคิดแบบหนึ่งร้อยคูณบ้านค่ะเอาละค่ะ ลุงเลี้ยงไก่ตัวผู้ สิบแปด ตัว ไก่ตัวเมีย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว เป็ดตัวเมีย สี่สิบ ตัว และเป็ดตัวผู้ แปด ตัว ไก่ตัวผู้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไก่ตัวเมีย มี ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ร้อยคูณบ้าน ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวมาเฉลยกันเลยเอาละค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ หลังคาบ้านคืออะไร หลังคาบ้านก็คือไก่ตัวผู้ สิบแปด แปดตัว สิบแปด ตัวนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองจะเป็นไก่ตัวเมีย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปข้อสามคืออะไรคะ ร้อยคูณบ้าน ดังนั้นเลขสามก็คือเลข หนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ ไอ้ร้อยคูณอะไร ร้อยคูณบ้าน บ้านก็คือข้อที่สี่เศษ สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ คำตอบคือข้อที่ห้าค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ สิบห้า ตัวนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ คณิตคิดเป็นภาพโดยการหาร้อยละจากการใช้เทคนิคว่า หนึ่งร้อย คูณบ้าน ไม่ยากใช่ไหมคะมาสรุปความรู้ที่เรียนกันในวันนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ โดยใช้เทคนิคพิเศษนะคะ หนึ่งร้อย คูณด้วยบ้าน หนึ่งร้อย คูณบ้าน บ้านประกอบด้วยหลังคาและตัวบ้านนะคะ ส่วนที่เป็นหลังคาก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหาร้อยละ และส่วนที่เป็นตัวบ้านก็คือถามหาร้อยละของอะไร ของทั้งหมดหรือว่าของบางส่วนนะคะ ทั้งหมดหรือบางส่วนจะเป็นตัวบ้านและหลังคาคือสิ่งที่โจทย์ถามหาร้อยละค่ะ ฝึกบ่อยๆ และนักเรียนจะเก่งคณิตศาสตร์ คนที่เก่งคณิตศาสตร์จะมีทักษะการคิดวิเคราะห์ที่เยี่ยมเลยค่ะ